นี่แหละค่ะคือพี่น้องประชาชนชาวหน้ากากขาวตรงตรงหอศิลป์นะคะ เราจะไปเจอตรงหน้าหอศิลป์นะคะ เอาละ อ่า ขอเสียง
ความร่วมมือนะครับ ขึ้นบนก่อนนะครับขึ้นบนไปก่อนเลยนะครับคุณน้องขึ้นมาทางหลังจะได้สะดวกครับ จักรยานยนต์นะครับจักรยานยนต์เอาไปจอดด้านหลังหอศิลป์นะครับรถจักรยานยนต์ที่มาในขบวนนะครับไปจอดด้านหลังหอศิลป์นะครับจะได้ขึ้นสะดวกครับจักรยานยนต์นะครับที่มาในขบวนนะครับจักรยานยนต์ที่มาในขบวนนะครับเชิญด้านหลังหอศิลป์เลยนะครับด้านหลังหอศิลป์มีที่ว่างเลยครับ
ในขณะนี้ พวกเราชาวหน้ากากขาว ทั่วประเทศ ได้เคลื่อนไหวมาแล้วจำนวนแปดครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้านะครับแล้วเราจะมีการเคลื่อนไหวอีกหนึ่งครั้งเป็นการรณรงค์หลังจากนั้นก็จะมีการปฏิบัติจริงใช่ไหมครับพี่น้อง